อี พี ที่สามนะครับ ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธรา จะปุคคราสังโฆโหตุสมัคคโวควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขันตุ สัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิ สัปปาปุตเนยยมาธัมเม อริยปะเวทิเต ปุสันสินาธิกสันทายานัญญานิกตา นิเมเตสัญจะภาคิโนโหตุสัทธานัตถาปมานกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาป ปิตาทโยทิกขาเมจายะติถาวะอัน เยมัตนัตตะเวริโนสัตตาตันทิติส โลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัญเจจะตะตุโวการาสังสรัฏฐาภวาวเว ยาตังเยปฏิทานัมเมอนุมัต อนุโมทันตุเต สยังเยจิมังนัปปชานันติเทวาเตสัง นิ เวทยุง มายาทินนานังปุญญานังอนุโมทนา เหเหตุนาสัพเพสัตตาสถาโหนตุอเวลาสุขชีวโนเมคัปปทันจะ ปปโปตุเตสาสาสิทธตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้ได้มีส่วนบุญที่ข้าพเจ้าได้ ทำในบัดนี้และ แห่งบุญทั้งหลายที่ <coughs> ทั้งทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักเป็นผู้มีบิดามารดา ของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นเป็นกลางแลมีเวรกันทั้งในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ในขันธ์ห้าแลขันธ์หนึ่งแลขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพ น้อยภพใหญ่สัตว์เหล่า ใดทราบการในส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานด้วยเถิดก็สัตว์เหล่าใดไม่ย่อมไม่ทราบในส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพ ทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่อยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิดแล ถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร อานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย การสวดสาธยายมนต์ พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าจงพ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ธรรมเหล่านี้ ขออนุโมทนา เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นมาขึ้นที่ผ่านมา และจะจัดสร้างขึ้นในอนาคตจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ